จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยศึกวันลุมพินี เก้าสิบแปด เป็นรายการต่อไปค่ะ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะอนัตเถนยุตโตสิยา ไม่พึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์
และปิดท้ายข่าววันนี้กันด้วยความงดงามของถ้ำเฉียนหลงในมณฑลกุ้ยโจวทางตะวันตกเฉียงใต้ของจีน ซึ่งนับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังค่ะ ภายในถ้ำมีภูมิทัศน์ธรรมชาติสวยงามน่าตื่นตาตื่นใจ ทั้งหินงอกหินย้อย และแม่น้ำใต้ดิน ซึ่งดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมากทุกปี ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ